ราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้ไม่เกิดน้ำหมีไม่ใช่น้ำหมีเช่นเคยนะจ๊ะโอเควันนี้มีงบ หนึ่งพัน บาทนะก็ไปเลยห้องจูเนียร์กันดีกว่า ก่อนที่ไปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้น้ำหมีด้วยแล้วกันนะ ศูนย์หนึ่งพอ เอามาถึงก็ใช้ skill เลยกู เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะหกสิบบาทนะ ไม่คุ้มเลยเวน ตายแล้ว เฮ้ย เอาจริงดิ จะแข่งให้กูแบบนี้เลยอ่ะ เอ้ยแตกดิ เน้นๆหน่อยสวย สี่สิบเองเหรอ เอาแล้วพาเลทมาเข้าเลยตอนเนี้ย อุ้ย ตัวละแปดบาทเลยนะ เอ้ยสิบเอ็ดบาทนะสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดบาท อุ้ยเอาเรียงเป็นแถวเลยดิเอาโดนใส่เอาให้ เริ่มแข็งแล้วไอ้เวน เรียบร้อยครับตายฮะ เรียบร้อยฮะปืนด้าน อีเอาไม่ได้ด้วย เอ้ยไหนวะ เอาเข้าผมเฉยทุกคน เท่าไหร่ ให้มันคุ้มค่าหน่อย คุ้มโหร้อยเดียวเอง โอ้โหแล้วก็ไม่ได้ด้วย มาขับมา เออไข่ก็ยังดีวะ สวย โหในร่างสองมันเอาไปแล้ว ร่างสาม ในร่างสองเออเอเลี่ยนมาสวยคืนทุนให้หน่อยเลยปะ ปรับแม่งไปสองอ่ะหมั่นไส้หมั่นไส้เออมาแตกเรียบร้อย ขอเน้นๆหน่อย แบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ โชว์เต็มกระดานเลยดิร้อยหกสิบเหรอ จะคืนทุนอยู่แล้ว นี่ดีกว่า เออเอาแตกเรียบร้อยร้อยยี่สิบมา ล่างสองมา ไม่ได้อะทุกคน ไม่ไหนไม่งั้นเอ้ยโดนกูโดนกูแล้วโดนกูแล้ว เอ้าเอเลี่ยนแตกเฉยคืนทุนไปดิ ตัวนี้จะแตกหรือเปล่าเนี่ย ขอเฮ้ย ขอเฮ้ย ไม่ได้แน่เลยว่ะทุกคน อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อแท้ ไอ้นี่ช้างมา ทำทุนหน่อย เออเอาได้เฉยพันเจ็ดด้วยโอ้โหโคตรสุด แจ๋วเลย กำไรมาเฉยทุกคน แย่พอพอพอครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ